สบายดีพี่น้องปอปายสุกูสุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่ใจเนาะบ่ใจกลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่า กลับมาบ้านผัดเป็นภูมิแพ้อีก นี่ก็งัวอยู่ในบ้านนี้ในเฮือนเฮานี่แหละเอามาเลี้ยงช่วงตอนแลงๆเด้ ตอนนี้ก็ยามฝนพี่น้องเอ้ยยากแน่มันที่ดินเฮามันแคบ ว่าสิได้ผูกงัวผูกหยังก็มันก็ยากยากแน่ นี่แหละเลี้ยงอยู่ในนี่ก็เป็นที่ดินของเขาเจ้านะขอกันนำเขาเจ้า อีกตัวหนึ่งผูกไว้อยู่หน้าบ้าน ริมถนนนี่แหละย่างกายไปกายมา เสียงดังก้องแก้งก้องแก้ง ช่วงนี้ก็ ช่วงเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเด้พี่น้องต้องได้ผูกได้ มัดมันไว้แล้ว ถ้าบ่มัดมันก็สิไปหากินข้าวกินหยังเป็นโทษญ้อน บรรยากาศยามแลงๆเนาะตามวิถีชนบทเนาะ อันนี้ก็ไก่กุกกุกกุกไก่เนาะ โอ้ความขี้คร้านของเพิ่นน่ะ เบิ่งแหมพี่น้อง ถ่านนี่ก็จูดนี่จูดขายเด้ ตัวถ่านที่เหลือตัวต้นไม้ที่เราบักบุกเบิก เฮ็ดสวนมันนั่นแหละถ่านนี่ก็เอาไว้ขายพอได้จุนเจือครอบครัวพอได้มีเงินซื้ออยู่ซื้อกินนะ ครอบครัวเรือนชานเนาะเลี้ยงหลายอย่างพี่น้องเอ้ยเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ บ่ได้เลี้ยงแต่หมูมันยากอีหลีหมู ช่วงนี้น่ะเราเลี้ยงเนาะเราผูกมัดงัวก็ มัดได้เพราะว่ายามนี้มันเป็นยามที่ มันบ่อึด แนวกินน่ะนะ งัวก็บ่อึด หญ้ามันเขียวกุบอยู่บ่อึดเลย มีหลาย ตัดถิ้มพู้นแหละมันหลายโพด สังเกตเบิ่งนี่หญ้านี่ มันหลายมันบ่อึดมีแต่โตตุ้ยๆงามๆเดะแต่ว่าเสียดายเสียไปห้าโตปีนี้ แถวบ้านเราบางคนบางคนที่เข้าใจเนาะว่า เป็นหยังคือปล่อยงัวปล่อยควายนะมันเป็นแต่ใดมาเลยรุ่นปู่รุ่นย่าก็ปล่อยคือกันคันยามแล้วข้าวแล้วน้ำนะก็สิได้พากันปล่อย ปล่อยแบบประมาณแบบรวมกันนะ พากันไปหาบัดนี้มันเป็นงัวหลายเจ้าเด้ ตัวเราเองพี่น้องเอ้ยกลับมาตั้งแต่สวรรค์นะ บัดนี้เป็นภูมิแพ้ดังแดงไว้เด้บ่แม่นอิหยังเด้ เช็ดน้ำมูก เรารู้สึกว่า ก่อนที่เราจะมาเป็นภูมิแพ้นี่ เดี๋ยวสิเล่าสู่ฟังเนาะบางคนผู้ที่ติดตามใหม่อาจจะบ่ทันรู้เนาะ ช่วงตอกแต่ก่อนอีหลีนะ สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ดนะก็โตเราโตบ่ใจเองนี่ ไปเก็บไปเป็นกรรมกรแบกปูนแบกซีเมนต์ซีมังหั้นล่ะ ในตอนนั้น ในความที่สุขภาพเรามันก็ อ่อนเพลียแหน่ มันถูกแบบว่าพวก เขาเอิ้นอิหยังวะ พวกเคมีพวกปูนพวกซีเมนต์อิหยังนะ ก่อให้เกิดภูมิแพ้ เป็นแล้วก็หายใจบ่ออกในตอนนั้นนะ บัดนี้ในปัจจุบันนี้ ก็กลับมาเป็นอีกเป็นแบบว่ารุนแรงเลยนะ รุนแรงพ่อก็ไปเก็บเงิน ย่างขึ้นไปเก็บเงินอยู่บ้านโน่นพุ่นละ มันเป็นแบบนี้แต่ว่าทรมานโอ้แสนทรมานพี่น้อง น้ำมูกไหลตลอดเลยคือถ่ายคลิปนี่ก็ได้คัดได้คัดคลิปไว้ แล้วก็ เอาทิชชู่นะขออนุญาตยัดใส่ดัง เริ่มไหลแล้วนี่ โอ้บ่ไหวน้ำมูก มันมันไหลตลอดเลย ที่เล่าสู่ฟัง หมู่ของพุ่นนี่นะ ตายแล้วได้เสียชีวิตแล้วได้ น้าแม่ตายแล้วได้เนาะ ตัวน้อยๆนะ ตายตัวหนึ่งพี่น้อง ตัวที่มันมักหยอกนะตัวนี้ผัดถึกรถเหยียบนี่ ถึกรถเหยียบ ปัดแม่แม่เฒ่ามันนี่อยู่นี่นี่ ผูกคอไว้อยู่นี่ อันนี้หูเปื่อย เป็นพยาธิ ก็เลยเอาแล้วหมานี่ก็หมาดื้อๆงามๆเลยตอนมันยังน้อยตัวนี้นะ ตัวนั้นมันตายเป็นไข้แล้วก็ตายเอาไปฝังแล้วหลายมื้อเติบอยู่ เราก็โอ้เหลือโตนมันนี่สงสารมัน เจ้าของก็คือสิบ่อยากรอดล่ะ อาศัยอยู่แบบนี้แหละ นี่แหละสาเหตุ เป็นดราม่าครั้งหนึ่งดราม่าย้อนว่า เขาเว้าว่า คือคนที่เคยเบิ่งคลิปบ่ใจนี่แหละแต่ตอน แต่โดนแล้วล่ะตั้งแต่ไปไทยเขาว่าเราเฮ็ดเวียกบ่ได้ว่ะเดือนหนึ่งสองเดือนนี่ก็กลับมาว่ะบ่เขาเว้าบ่แม่นนั่นอาทิตย์หนึ่งเขาเว้าว่าเราไปเฮ็ดเวียกอยู่เมืองไทย แล้วกลับมาความอ่อนแอของของข้อยนะ แต่ที่จริงแล้วบ่แม่นข้อยเป็นโรคภูมิแพ้แล้วข้อย บ่สามารถเฮ็ดได้คันข้อยเฮ็ดก็ คันข้อยอยู่ต่อข้อยก็สิตายหั้นนะ คิดเบิ่งซะว่า ขนาดบ่ใจอยู่เนาะ อยู่ตามธรรมชาติแบบนี้ ไปวิถีชีวิตนี่ ก็ยังอยากตายแล้ว แต่ก่อนก็สุขภาพแข็งแรงนี่แหละ แต่ว่าเราตอนเราอายุยังน้อยล่ะ เราบุกบืนเวียกงาน เอาแท้เอาว่า เฮ็ดงานก่อสร้างตั้งแต่อายุสิบสาม อยู่กับปูนอยู่กับซีเมนต์นะ ใหญ่ๆขึ้นมาเป็นกรรมกรแบกไม้ ขับรถแก่ไม้ อิหยังสารพัดทุกทุกอย่างที่งานการใช้แรงงานหั้นนะ แต่เก่าก็แข็งแรงบ่เคยมีผลกระทบเรื่องนี้ดอก บัดนี้โอ้ยพอเป็นแบบนี้แล้วแล้วก็ มันก็บ่ถึงขั้นตายดอกแต่มันทรมานพี่น้องเราเป็นเป็นโรคอันนี้นะ จักสิว่าจั่งใดคันต่างประเทศเขาเจ้าว่าอิหยังเกาะ อะเลอร์จีบ่ แต่ว่าฝั่งลาวเขาว่าเป็นโรคภูมิแพ้ ซื้อยากินก็ซื้อกินอยู่กินแล้วมันเซา เซากินแล้วมันกลับมาเป็นอีกแต่ว่าออกกำลังกายเราก็ได้ออกเดะ เรื่องออกกำลังกายบ่ต้องว่าไปแล่นหยังดอกยู่รถนี่ก็สิตายแล้ว รถ รถล้ม ตามโคลนเนี่ยพอแรงแล้ว ขนาดว่าอยู่แบบนี้เนาะ อยู่ตามป่าตามเขาแบบนี้ เรายังพอแรงแหละ บ่แม่นว่าบ่อยากเฮ็ดทำงานอยู่เมืองไทยเดะตอนนั้นก็เฮ็ด YouTube แหน่ตอนนั้นก็ YouTube ก็กำลังไปได้ดี ต้องเลือกแบบเส้นทางใดเส้นทางหนึ่งดราม่าน่ะเด้อเราสิเว้าสู่ฟังกับตัวบ่ใจเองนี่มันหลายหลายแรงดราม่านี่ มีคนนั้นโพสต์เราจั่งซั้นโพสต์เราจั่งซี้ ในทางที่มันบ่ดีอะนะ เราเราคิดแต่อย่างเดียวว่า คนน่ะบ่ได้มองเราว่าดีทุกคนดอก เราสร้างผลประโยชน์ให้ผู้ใด คนนั้นก็ว่าเราดีเราบ่สร้างผลประโยชน์ให้เขา คนใดคนหนึ่งเขาก็ว่าเราบ่ดีเราสิเป็น ที่มีคนออกมาเว้าออกมาด่าเราประณามโซเชียลในประเทศลาวนี่เขาด่าเราหลายเรื่องหลายราว เกี่ยวกับอันนี้ล่ะ ข้อยเลือกที่จะบ่ไผสิด่าเราก็อย่า ข้อยเลือกที่จะบ่ตอบแหละ บ่ตอบแม่มันอีหลีนี่ล่ะ เป็นหยังเขาคือบ่ตอบข้อยบ่อยากตอบ การที่ตอบโต้กันไปนะเขาจะเว้าจั่งใดเขาเว้าไปโลดตามที่เขาคิดนะเขาจะเว้าแนวใดเขาก็เว้าแต่ว่าเรา เราเลือกที่จะว่าเงียบเงียบที่สุดเงียบเนี่ยดีที่สุดก็คือ คันเราแบบ เราเตะบาสหรือว่าเตะบอล ใส่กำแพงหั้นแหละ ยิ่งเราเตะแรงเท่าใดมันยิ่งกลับมาหาเราแรงเท่านั้น ข้อยนี่ข้อยบ่ข้อยบ่เป็นกำแพง แต่ว่าข้อยสิเป็นประตู เตะเข้ามาโลดข้อยรับเองเตะมาเท่าใดข้อยก็รับเอา ข้อยข้อยบ่ย้อนกลับแต่ว่า ข้อยก็สิเก็บ เก็บไว้ผู้เดียวข้อยไผสิเว้าจั่งใดก็อย่า ข้อยเชื่อว่า สิ่งที่ข้อยเฮ็ดมันมันดีอยู่แล้ว คนในส่วนใหญ่ๆก็ อาจจะเห็นนำเราคนมันก็เป็นคนส่วนน้อยดอกที่บ่เห็นดีนำเราเพราะเราบ่ได้สร้างประโยชน์อิหยังให้เขาเดะเขาก็เว้าเราเพราะเขาบ่ได้เป็นเราเราบ่ได้เป็นเขา ความรู้สึกของเขาอิหยัง เราก็เลยเป็นเป็นแบบนี้ได้บ่แม่นว่าบ่มีดราม่าเดะมีอยู่แล้วคนที่อยู่ใน โซเชียลนี่มันมีอยู่แล้ว เลือกที่เราจะบ่เว้าหลายกว่า คันเราไปเว้าเนาะไปตอบโต้กัน ยิ่งสร้างให้มัน ปัญหามันแฮ่งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเราอยากชนะเขา เราชนะเขาไปนี่มันบ่แม่นได้ว่ามันสิจบไป ชนะเขาไปแล้วเขาแฮ่งเครียดชังเรา ข้อยเฮ็ดแบบคืออากาศนะ ผู้ใดสิเว้าข้อยก็ข้อยเฮ็ดคือเป็นลมเป็นแล้ง คนที่เขาด่าเฮาคือสมมุติเนาะคือพี่น้องนี่ไปด่าซะด่าลูกหรือด่าเต้าด่าลูกด่าหลานหยังด่าเขาไปด่าเขาใส่สุดสุดคำที่สรรหามาได้นะเว้าเขาแล้วเขาบ่ตอบนี่เจ็บเองได้สุดท้ายนะเจ็บเองคันเขาบ่ตอบนะมันเป็นแบบนั้นล่ะอันนี้ก็บ่ใจเลือกที่จะปฏิบัติแบบนั้นว่าที่จะบ่ตอบดีที่สุดบ่อยากสร้างปัญหาปัญหาเก่ามันก็หลายอยู่แล้วนะบ่อยากสร้างปัญหาใหม่มาเพิ่มบ่อยากด่าผู้ใดเขาเว้าก็เว้าไปซะตอบไปอยู่บางเทื่อก็เล็กน้อยๆเขาเว้าหลายเขาก็เศร้า <laughs> เป็นแบบนั้นสิ่งที่แน่นอนคือสิ่งที่บ่แน่นอนเอาขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องมื้อหน้าจังใดก็เดี๋ยวเฮาสิไปถ่ายคลิปวิถีชีวิตให้พี่น้องเบิ่งช่วงนี้ก็ช่วงหน้าฝนนะฝนตกแน่ก็มันนะอยู่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่ก่อนพี่น้องเอ้ยจังใดก็ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแรงความเจอใดความไข้อย่ามีเด้อน้ำมูกขี้ไหลต่อล่ะโอเคบ๊ายบาย